น้องตกได้ปลาเอ้ยนี่ทุกคนได้แล้วนี่ อืม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านเลยนะฮะผมใหญ่นะฮะจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยวันนี้ผมก็พาน้องต้นมันมานี่ครับผมมาครับพระ
หืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้ผมกับน้องต้นมันจะมาตกปลาทุกคนซึ่งผมอะอยากพาน้องมาแก้ตัวนะเพราะว่าน้องบอกว่าอยากจะตกให้ได้นะฮะมากับผมสองครั้งแล้วแต่ไม่เคยได้เลยแต่ว่ามากับน้องเสือตกได้นะผมก็งงเหมือนกันโอเคงั้นเดี๋ยวผมพาน้องมาแก้ตัววันนี้อีกนะฮะแล้วก็น้องบอกว่าวันนี้จะไม่ทำให้ผมผิดหวังนะฮะจะตกปลาให้ผมกินแล้วก็พร้อมปิ้งย่างจุดนี้เลยทุกคนนี่ฮะ เตรียมปิ้งย่างเลยนะฮะเพื่อ กินปลาติด เขื่อนหรือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำเลยนะฮะแล้วก็เอาบรรยากาศทุกคนคือสดๆดิบๆออกจากน้ำปุ๊บลงเตาเลยทุกคนก็วันนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์มานะฮะจะมีเป็นเบ็ดนะฮะทุกคนเนี่ยที่เบ็ดที่น้องเสือกับน้องต้นมันทำไว้ครั้งก่อนนะครับเป็นเบ็ดไม้ที่ใช้ไม้ไผ่นะฮะเหลาๆแล้วก็ใช้เส้นเอ็น เนี่ยฮะ แล้วก็ใส่ตะขอเบ็ดด้านบนนะฮะทุกคน มาดูกันนะฮะวันนี้น้องต้นมันจะ ทำปลาให้ผมได้กินหรือเปล่านะฮะก็มาดูกันแล้วก็วันนี้ฮะเราใช้เหยื่อเป็น หมูทุกคนน้องบอกใช้หมูปลากินดีครับนี่ เป็นเนื้อหมูสดเลยฮะทุกคนเนื้อหมูสดเราใช้เป็นเหยื่อปลานะฮะว่า
หืม
เหยื่ออังไปช่วยอ่ะ
อืมเอามาเชื่อ
ดูทุกคนน้องกำลังนำเหยื่อเข้าตะขอเบ็ดนะฮะหนูจ้วหนูจ้วอยู่เหยื่อบอกว่าระวังระวังมือด้วยเพราะว่าตะขอเบ็ดมันคมนะมันแหลมนะทุกคนแล้วก็วันนี้ผมก็เตรียมมาพวกเครื่องปรุงมาทุกคนเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะครับแป๊บนึงนะฮะ โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้ผมก็จะให้ดูสิ่งที่ผมเตรียมมาวันนี้นะฮะกับน้องต้นมันก็มีถ้วยชามที่เรากะว่าจะมากินที่นี่แล้วก็ใส่ น้ำจิ้มที่นี่กันเลยนะฮะมีผมมีเอาจิ้มแจ่วมาทุกคนเดี๋ยวไปนี้ก่อนนะครับ นี่แล้วก็จะมีเป็นตะแกรงทุกคน ดูตะแกรงที่ผมเอามาคือ พร้อมปิ้งนะฮะถ้ามีปลาคือใส่ตะแกรงปิ้งได้เลยนะครับผมอาจจะมีแบบว่าเอาขี้อะไรออกเล็กน้อยก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมจะให้น้องช่วยทำน้องอาจทำเป็นและเป็นที่หมักเอามาเผื่อแต่อาจจะไม่ได้ใช้แล้วก็นี่เป็นน้ำจิ้มจิ้มแจ่วทุกคนเนี่ยฮะ จิ้มแจ่ว ก็กะว่ากินที่นี่แบบชิวๆเอาบรรยากาศเลยทุกคนมาทุกคนมาดูน้องต้นมันนะฮะวันนี้มาลุ้นระทึกกันนะว่าจะได้ปลาหรือเปล่าว่า สู้เปล่าสู้อ่ะ มาโซมาโซ อ่าทุกคนโอเคน้องสู้ๆนะครับได้ปลาแน่วันนี้ทุกคน นี่ก็ทำการปักข้างๆนะฮะเพื่อ อ่าไม่ให้อยู่อะไรยังไงฮะแบบว่าเหมือนให้พวกปลานะฮะอยู่ข้างๆแล้วก็เราสามารถดูได้ง่ายแล้วก็ปลาส่วนมากจะอยู่ข้างๆเพื่อกินพวกอ่า เศษวัชพืชนะฮะข้างๆแล้วก็เป็นพวกพวกลูกน้ำต่างๆข้างๆหมดเลยทุกคน เนี่ยก็จะปักตลอดแนวเนี่ยฮะ มีเบ็ดประมาณสิบคันได้ทุกคน เดี๋ยวปักตลอดแนวเลยฮะนี่ฮะยาวไปเลย โอ้บรรยากาศดีทุกคน นี่ครับทุกคน น้องต้นมันก็บอกให้ผมเอาไปปักฮะ ให้ผมเอาไปปักดู นี่ฮะข้างบนนี้แถวข้างบนนี้น้ำไม่ค่อยลึกแล้วก็มันสามารถกินดีกว่าข้างล่างน้องก็บอก มาดูกันทุกคนผมปักอันนี้ฮะจะได้กินไหม ถ้าผมปักไม่กินแบบผมทำบาปไม่ขึ้นนะฮะ <laughs> มาทุกคนจุดนี้เลยผมว่าเป็นจุดที่ปลาชุมนะฮะดู อ่ะตรงนี้แหละทุกคนมีพวกผักบุ้งนะฮะอาจจะเป็นจุดที่เรียกให้ปลาลงมาได้นะฮะทุกคนเนี่ยดูเหยื่อเห็นไหมแดงๆคือเหยื่อ เนื้อหมูลงไปเลย ผมจะปักอย่างนี้ฮะปักไปเลย อืม โอเค ครับนี่ฮะเรียบร้อย รอลุ้นอีกฮะทิ้งไว้ก่อนสิบนาทีเข้ามาดูทุกคน ครับผมทุกคนครับตอนนี้ก็เหลือสองคันสุดท้ายที่เราจะปัก ผมกับน้องต้นมันก็บอกว่าคนละคันสุดท้ายครับพี่ เขาบอกว่าคนละคันสุดท้ายคนละคนละคันสุดท้ายก็หมดนะฮะก็ทั้งหมดประมาณสิบคันแล้วก็เราจะก็ประมาณสิบนาทีจะมาดูครั้งหนึ่งทุกคนก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงที่เรา อ่าปักเบ็ดไว้แล้วก็จะไปหาฟืนมาก่อไฟไว้ก่อนเพื่อรอปลานะครับผมมีความหวังมากครับวันนี้ต้องได้กินปลาทุกคนโอ้โหดูทุกคนวิธีการน้อง แหวกครับผมให้เป็นโพรงนี้เพื่อให้หยอดเบ็ดลงไปตรงจุดนี้นะครับผม เนี่ย นี่โอ้โห จับวางเลยทุกคนไม่ได้หยอดลงในธรรมดานะฮะจะเอามือจับวางลงเลยฮะว่า
อืม
โยมมาส่วนพี่ยออังหยี
อืม
ก็ทำอย่างนี้เพื่อให้ปลามันรู้จุดนะครับแบบว่าจุดนี้มีอาหารให้ปลามันรู้นะฮะ โยมปะพี่โยมอะไร
ลูก
เรามาชี้จุดนี้นะพอจะเอาจุดนี้นะครับผม เนี่ยทุกคน นี่เลย จุดนี้ก็ลงนี้ไปเลยฮะผักตบเยอะดีทุกคนต้องมีปลาแน่ ลอยไปเลย แล้วก็ปักครับ แก้หนะครับเหยื่อไม่ลง โอเคทุกคนตอนนี้ก็ปักเบ็ดกันเรียบร้อยครับสิบคัน ก็รอดูกันนะว่าจะได้กินปลาจริงๆหรือเปล่าวันนี้ ว่า ว่า นี่ยอเลยอ่ะ พอถ้าเจอปลาบอกนะเดี๋ยว ผมจะรีบไปช่วยดึงขึ้นนะ <laughs> พูดเหมือนตัวใหญ่มาก <laughs> จริงๆพวกปลากระทิงทั่วไป <coughs> เป็นปลากระทิงนะทุกคนแล้วก็เป็นพวกปลาอะไรเงี้ยฮะปลาช่อนอย่างเงี้ยฮะอาจจะมีอยู่ รอดูทุกคน ครับตอนนี้น้องบอกว่าน้องตกได้ปลาเอ้ยนี่ทุกคนมาแล้วนี่ทุกคนน้องถอดเสื้อเพราะอากาศมันร้อนแล้วเลยถอดเสื้อออกครับผม ได้แล้วได้แล้วข้ออยู่ครับอยู่นะ ทุกคนโอ้ยปลากระทิงทุกคนนี่ อ๋อผมมีความหวังอะมีความหวังวันนี้ดีเลยดู สดสดร้อนๆออกจากเขื่อนทุกคน มาดูดูอันต่อไปทุกคนดูอันต่อไปว่าติดหรือเปล่า ดูอันต่อไปได้ไหม
เนี่ย
เนี่ยโอ้อันนี้ไม่ได้ทุกคนแต่เหยื่อหมด
ทูทูมือ
แต่เหยื่อหมดน้องให้หยิบหมูให้หน่อยฮะหยิบเหยื่อให้หน่อย เดี๋ยว ทุกคนเมื่อกี้ได้แล้วหนึ่งตัวทุกคนมีความหวังแล้วได้กินปลาวันนี้คว้า อังเยอะนะอยู่ไหน นางยิ้มฮะอ้าชอบครับทุกคนชอบได้ปลาดีใจครับผมไปดูอันต่อไปทุกคนว่าได้หรือเปล่า ทุกคนครับระหว่างเราหาดูปลาก็มีรถอีแตนของฟาร์มนะทุกคนข้ามน้ำโอ้โหสุดยอด นี่คือรถทำงานของฟาร์มนะครับ ที่เป็นพนักงานที่อยู่ที่นี่กันนะครับโอ้โหผีเสื้อเยอะมากดู เสื้อเยอะมากทุกคน เรามาดูทุกคนสรุปว่าตอนนี้เราดูได้แค่ตัวเดียวแล้วผมก็คือ สิบอันได้อันเดียวแล้วผมปักไว้สิบอันแต่ว่าได้ปลาแค่ตัวเดียวอันเดียวก็ยังดีครับดีกว่าไม่ได้ทุกคนแต่ก็มีความหวังขึ้นมาครับวันนี้ผมได้กินปลาแน่หนึ่งตัว
ทูเยอะ
เออน้องหมอยถือเสื้อทีต้องต้องถอดเสื้อเพราะอากาศมันร้อนทุกคน เรายากว่า เรายาก บอกกันว่าข้างหน้าไม่มีแล้วหมดแล้ว โอเคทุกคนเราไป ปิ้งยาปิ้งปิ้งปลาตัวเมื่อกี้ดีกว่าทุกคนเพราะยังเยอะนะ โอเคอ่ะ เออยังเยอะนะดี โอเคพี่ๆครับตอนนี้ผมกับน้องต้นมันก็เอาปลาตัวเมื่อกี้ที่เราตกได้ครับผมมาลงตะแกรงแล้วก็เมื่อกี้มีการหมักซอสนะฮะนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้หมักเยอะเท่าไหร่เพราะว่าตัวเดียวนะฮะ ก็จะลองมาปิ้งกินดูก่อนว่าอร่อยสมคำล่ำลือที่น้องต้นมันบอกให้ผมฟังไหมเดี๋ยวเราดูกันนะถ้าสุกเป็นไงก็เอาตะแกรงปิ้งกันแล้วก็กำลัง รอมันสุก ช่วงรอฮะน้องก็นี่ฮะผมกับน้องไปเอาเก้าอี้มาเมื่อกี้ฮะเก้าอี้กับโต๊ะปิกนิกกับผมนี่ฮะโหทุกคนบรรยากาศดีมากคว้าอุ้ยอะ <laughs> นี่ทุกคนเดี๋ยวให้น้องกินน้ำครับ
嗯，
นี่นี่แบ่งกินด้วยโอเคชาวดา
有坏的很啦。
อืมอืม เอามาไปดูปลาอีกทีครับเผื่อได้จะได้มาเพิ่มครับตอนนี้ตัวเดียวเหมือนจะไม่พอกินทุกคน โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวเราดูชุดต่อไปว่าจะได้ปลาอีกเยอะมากน้อยแค่ไหนก็รอลุ้นกันนะทุกคนอันนี้กินตัวเดียวไปก่อนทุกคน โอเคพี่ๆครับตอนนี้ผมกับน้องก็จะเตรียมตัวกินปลาตัวนี้กันนะฮะเพราะว่าเนี่ย ที่เห็นนี่คือไม่ได้ไหม้ทุกคนมันเป็นแค่ข้างนอกที่เปลือกนอกที่มันเกรียมๆแต่ว่าข้างในสุกปกตินะฮะ นี่เราให้เทน้ำจิ้มเรียบร้อยทุกคนจิ้มแจ่วอ่ะควายโยอันนี้มันเนี่ยเยอะอยู่โย
เดี๋ยวลองดู
ไอ้ข้าวเลยผมจะให้น้องลองกินดูก่อนว่าโอเคหรือเปล่านะครับ เอาเลย <laughs> อ๋อจิ้ม อุยา
嗯，
น้ำจิ้มอุยาน้ำจิ้มเออโยอุยาโยนะอุยาอ๋อน้องบอกชอบทุกคนเย่อะ
我嗯嗯。
ควันเข้าตาโอเคทุกคนมามาดูน้องกินคำดีดีมูน่ากินกันโอ้โหดูเนื้อปลาทุกคนสุกดีมาก ข้างนอกข้างในคือแบบขาวน่ากินมากทุกคนดูดิ อุ้ยอ่ะ
อืม
โอ้โหโอเคทุกคนเห็นแล้วน้ำลายไหลทุกคนผมขอกินด้วยดีกว่า ทุกคนมาดูผมกินบ้างอันนี้ผมให้น้องถือกล้องนะครับนี่โอ้ยเนื้อน่ากินมากทุกคนดูดิ เนื้อนุ่มอ่ะนุ่มกว่าที่คิดทุกคนโอ้ย มามาจิ้มน้ำจิ้มฮะ จิ้มแจ่วแล้วก็ อืม อร่อยทุกคน very good อร่อยอ่ะหอมแล้วน้ำจิ้มแบบรสชาติแบบพอดีมากทุกคน สุดยอดผ่านครับผม ครับน้องไปหามะขามมากินทุกคนช่วงที่รอปลานะฮะน้องบอกว่าจำได้ว่าไอ้มะขามอย่างเงี้ยครับไอ้ลูกอย่างนี้น้องบอกพี่บูลเคยให้กินอยู่นะที่บ้านน้องแดงใช่ไหมไม่อยากว่า
อืม
น้องจำได้ว่าเคยมีพี่บูลให้น้องขึ้นปีนให้กินนะฮะแล้วอันนี้แต่นี้เป็นมะขามยักษ์ทุกคนน้องจำได้แต่ว่าน้องแบบ ดูกินอร่อยมากทุกคนดู ผมกินน้ำจิ้มแจ่วผมมาฮะที่ผมเอามา โอ้โห อุ้ยว่า
อืม
ผมเปรี้ยวเปรี้ยวแทนเลยทุกคน โอ้น้องกินได้โอ้โหทุกคนมะขามยักษ์อันนี้ใช่อ่ะใช่อ่ะ
อืม
น้องบอกเปรี้ยวผมหมายว่าเปรี้ยวไหมบอก ถามว่าน้องน้องเปรี้ยวไหมบอกเปรี้ยวครับพี่ อ๋อมีการเหล่าไอ้พวกเปลือกออกครับผม ขออีกคำหนึ่งครับเดี๋ยวเกิดเรโม
โอ้โห
กินให้พี่พี่ เอฟ ซี ดูครับทุกคนเดี๋ยวพี่เอ่อกระเพราอยู่แล้วพอผ่า เราแป๊บน้องเขาผ่าก่อน โอ้โห พี่พี่ เอฟ ซี ครับดูแล้วอย่าน้ำตาน้ำอย่าน้ำลายไหลนะ โอ้โห ดูฮะทุกคน อือหืออือหือจิ้มแจ่วเต็มคำ อือหืออุ้ยอะ โอ้โหสุดยอดทุกคนน้องกินได้ได้แบบไม่ดูไม่เปรี้ยวเลยนะฮะจริงๆก็เปรี้ยวนะทุกคน โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้ผมกับน้องต้นมันก็จะขอเตรียมตัวกลับนะเพราะว่าเรานั่งมาประมาณสองชั่วโมงกว่าแล้วปลาก็ยังไม่กินอีกเลยนะฮะกินแค่ตัวเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยวันนี้ผมก็ได้กินรสชาติปลาที่ออกจากเขื่อนเลยนะฮะได้รู้ว่าเป็นยังไงทุกคนก็ โอเคเลยครับผมถือว่าอร่อยปลากระทิงที่ผมได้กินกับน้องต้นมันว่าอุ้ยอะ
อุ้ยละ
แล้วว่าอุ้ยอร่อยมากทุกคนอุ้ยแหละแปลว่าอร่อยมากครับก็ถือว่าวันนี้ผมก็ถือว่าคุ้มค่าฮะได้ออกมาใช้ชีวิตอยู่แล้วว่าง่ายๆสบายๆชิลๆไม่ต้องเดือดร้อนอะไรนะครับคนก็มานั่งชิลๆที่ ข้างเขื่อนปิ้งปลากินอย่างเงี้ยฮะชิวๆแล้วก็ได้กิน <laughs> มะขาม มะขามนะฮะได้กินมะขามด้วยมะขามยักษ์ทุกคนก็ถือว่าคุ้มค่ามากทุกคนโอเคพี่ๆเดี๋ยวผมกับน้องต้นมันจะขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าถ้าพี่คนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราสองคนเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะทุกคนก็ยังไงเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าเราทำอะไรกันต่อทุกคน ถ้าไงก็ขอบคุณทุกคนรับคลิปคลิปที่ดูคลิปนี้จนจบนะฮะขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
ครับ
โอเคพบกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับ